ธนวัฒน์พูนทรัพย์ครับ นี้จะมาดูบังฝุ่นหน้าเทรลเลอร์ครับ จานกี้จัดให้เหมือนเดิมครับ บังฝุ่นหน้าโหดๆครับ เมื่อวานที่ไม่ได้ทำงานครับ ฝนตก นี่ครับ จานกี้ทำให้แบบมาตรฐาน หน้าโหดๆเลยครับ ประมาณ1.80 เมตรความสูง ไม่ถึงประมาณ1.60 เมตร โหดเลยครับ กำลังจัดทรงครับ กับใส่ของรถดำ หลังหัว นี่ครับ อันนี้เศษจากของเทรลเลอร์ครับ จะพามา ดูแมคโคร จานกี้ขับครับคันนี้ ลอกหน้าแบบเนียนๆครับจานกี้บอก เทใกล้ครับ ประมาณ1 ไร่ ที่นาโพครับอำเภอนาโพครับ ร้อนนิดนึงครับดูแบบนี้ก็ได้ครับ นี้ที่เทนะครับ วันนี้ขอกินหมูหน่อยแล้วกันครับ รถห้ากันครับ วิ่งใกล้ๆครับ เสี่ยเอ็มครับเพิ่งมาครับ เสียงแบบนิ่มๆครับเอา ไม่มีโหลดครับ ไปท่อ ไปครับ รถดำรถดำมาเลย <laughs> หกล้อมีง่วงครับ งานนี้ <laughs> รถดำ นี่หน้ารถก็จะประมาณนี้ครับ มีของขลังด้วยครับ ปาหลีครับปาหลี ปาหลีดำจริง บินครับตัว ทีมงานครับ ได้ ลงงานประมาณ9 โมง เอ้ยประมาณ9 โมงครับ ตอนนี้ได้ร้อย เท่าไหร่เมื่อกี้104เที่ยวแล้วครับ ถ้ามาเช้ากว่านี้ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ครับ นี่รถเป็กชัยเฟอร์นิเจอร์ครับ รถไม่เย็นครับรถไม่เย็น อันนี้คือรถไม่เย็น ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม